ไม่ไม่รู้ว่าผมจะหลบต้นไม้ได้ไหม พยายามเอาเครื่องบินให้อยู่กลางรันเวย์ที่สุดนะครับ ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมกัปตันเดียนะครับ ในช่องกัปตันเดียพาบินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไป ทำภารกิจ ที่ยากนะครับสำหรับนักบิน รบนะครับ ก็คือนำเครื่องบินนั้นจอดบนถนนหลวง ซึ่งภารกิจนั้นก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็มีการประสานงานจากหน่วยงานต่างๆ ผมก็ไปนั่งชมคลิป ไฮไลท์ย้อนหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย นะครับ แล้วก็เล็งเห็นถึงประโยชน์ ของ การเลือกซื้ออากาศยานนะครับ ก็คือเครื่องบิน Gripen ยะสามสิบเก้า นะครับ ว่าสามารถ ลงจอดได้บนถนนหลวงได้อย่างปลอดภัยนะครับ ในกรณีถ้าสนามบินหลักถูกโจมตีนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปลงบนถนนหลวง และสามารถเติมน้ำมันและ support นะครับ พวก อาวุธต่างๆ บนถนนหลวงได้เลยไหมนะครับ ซึ่งกองทัพอากาศนั้นก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Gripen นั้น นะครับ สามารถขึ้นลงบนถนนหลวงได้ ซึ่งผมก็ไปดูว่า เอ๊ะ สนามถนน ถนนหลวงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งผมก็หาใน จี พี เอส นะครับ ใน Google Map นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่าเป็นถนนเส้น ถนนเพชรเกษมนะครับ สี่สองแปดเจ็ด นะครับ ผมก็ไปไล่หา เอ๊ะ เส้นไหนนะ ที่มันเป็นแบบเส้นตรงๆ ที่สามารถเอาเครื่องบินขึ้นลงจอดได้ นะครับ ผมก็หาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็มีอยู่หลายจุดนะครับ ที่เป็นเส้นตรงสำหรับถนนหลวง สี่สองแปดเจ็ด นะครับ ผมก็ดูเปรียบเทียบกับ กับแมปนะครับ กับแมปที่ทางกองทัพอากาศนั้นถ่ายทำนะครับ ซึ่งผมก็ไปดูแล้วนะครับ น่าจะเป็นจุดนี้นะครับ อของจริงนั้นนะครับ ของจริงนั้นอาจจะ ไม่มีเสาไฟแบบติดถนนแบบนี้นะ เขาน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับ เขาน่าจะเคลียร์หมดแล้ว นะครับ แต่ว่าจุดที่ผมมานี้นะครับ ก็คือ ผมเปรียบเทียบตรงภาพนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ คือตึกหลังเนี้ยใช่แน่นอนนะครับ แล้วก็ดูจากป้ายถนนหลวง ถ้าตรงไปจะเป็น สี่สองแปดเจ็ด นะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยวขวาจะเป็น สี่ศูนย์สี่สี่ นะครับ เทียบกับของจริงนะครับ ที่ กองทัพอากาศนั้นลงจอดก็น่าจะใช่นะครับ ก็คือถนนนี้นะครับ ใน Google Street View เนี่ยเขาถ่ายเมื่อวันที่ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็สภาพเป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะลงได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันมีเสาไฟที่อยู่ข้างๆ ต้องดูก่อนว่าจะลงได้ไหมนะครับ ว่าในโปรแกรม Microsoft Flight Simulator เราจะทำได้ไหมนะครับผม น่าจะบริเวณแถวๆนี้นะครับ ที่เขาเอา Gripen มามามาลงจอดนะครับ มีประชาชน มานั่งดูนะครับ น่าจะเส้นนี้แหละ ผมก็เลยไปจำลองใส่โปรแกรม Microsoft Flight Simulator นะครับ ว่าจะลงจอดได้ไหมนะครับผม ผมก็จะบินจากนี่นะครับ กองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีนะครับผม บินระยะทางกว่า สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับ มุ่งตรงไปยังอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ นี่นี่มีสนามบินสงขลา มีสนามบินหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไปลองกันเลยครับ ภารกิจที่ยากนะครับของกองทัพอากาศ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือไม่นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกัปตันเดียนะครับ หรือว่าสามารถ donate โดยการสแกน คิว อาร์ Code มาได้ที่นี่เลยนะครับ เพื่อสนับสนุนในการทำคอนเทนต์ในครั้งต่อไปนะครับผม กัปตันเดียก็จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ในครั้งต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ donate ยอดมานะครับ ผมบันทึกไว้ทุกยอด แต่ว่าอยากจะส่งสลิปอยากจะทักทายเข้ามาพูดคุยกันก็สามารถที่จะทักมาได้ที่แฟนเพจกัปตันเดียนะครับ กัปตันเดียพาบินเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะ take off จากสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับผม สองร้อยสามสิบสี่ กิโล เดี๋ยวผมจะทำการ take off ไปเลยนะครับ มาดูกันว่ากัปตันเดียจะสามารถ landing บน รันเวย์ชั่วคราวนะครับ รันเวย์ชั่วคราว ถนนหลวง ได้หรือไม่นะครับ ไปดูกัน น่าจะยากพอสมควรนะครับ ไปแล้วนะครับ Gear up ครับ ถ้าใครได้ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกัปตันเดียนะครับ หรือว่าที่ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมซ้ายบนเพื่อ donate สนับสนุนเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่องกัปตันเดียได้นะครับ วันนี้เราไปลอง challenge ลงจอดบนถนนหลวงกันครับผม ตอนนี้ Take off ออกมาจากกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ บ้านของเขาเองนะครับผม สุราษฎร์นี่มีเกาะสมุยนะครับผม โอเคครับ ผมจะบินตามเส้น ที่ผมทำไว้นะครับ Flight Plan ครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเวลาเกือบเกือบบ่ายสองนะครับ วันนี้เราจะไปหาดใหญ่กันนะครับ แล้วก็จะไป landing ที่ถนน สองศูนย์แปดเจ็ด นะครับ หรือเปล่า ถนนอะไรนะ สี่สองแปดเจ็ด นะครับ จำชื่อถนนไม่ได้ซะละ มาดูกันว่าจะ landing ได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบินไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ พอดีไม่แน่ใจว่า ถนนหลวงนั้นมันจะมีต้นไม้มีอะไรไหมนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศหมอกกำลัง หนาเลยนะครับ แดนใต้ของเราของประเทศเรานะครับผม เป็นแนวภูเขาสวยงามนะครับ ภูเขา พวกนี้เป็นภูเขาอะไรเอ่ย คนภาคใต้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ คนสุราษฎร์ คน นครศรีธรรมราชนะครับ คนสงขลานะครับ ตอนนี้ผมน่าจะกำลังจะผ่านจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ แถวๆอำเภอทุ่งสงนะครับ มีภูเขาอะไรเอ่ย ภูเขาเยอะเหมือนกันนะครับ ภาคใต้ของประเทศไทยเรา ถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะ ไปเที่ยวภาคใต้ด้วยนะครับ โอเคครับ บินยาวๆครับ สองร้อย กว่ากิโลนะครับ จากสุราษฎร์นะครับผมไปยัง สงขลานะครับ ถนน สี่สองแปดเจ็ด นะครับผม มาดูกันว่าจะสามารถ landing ได้ไหมนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่สนับสนุนนะครับทำให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ มาดูกันว่าในโปรแกรม Microsoft Flight Sim เนี่ย จะสามารถ landing บนถนนหลวงได้ไหมนะครับผม นักบินก็เก่งมากๆนะครับ นักบิน Gripen ของเรา แต่ว่าวันนี้กัปตันเดียลองดูนะครับ ลองดู ว่าจะสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยหรือไม่นะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวพอใกล้ถึงแล้วผมก็จะเปิดไมค์นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงสนามบินหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆลดระดับลงไปนะครับ แล้วก็จะไปตามหาว่าถนนหลวงสองสี่แปดเจ็ดนั้นอยู่ตรงไหนนะครับผม อ่า สองสี่ สี่สองแปดเจ็ด ไม่ใช่ สองสี่แปดเจ็ด อ๋อ พูดชื่อถนนยังพูด พูดผิดเลย จะลงถูกไหมเนี่ยเอาละครับ มาดูภารกิจ Gripen นะครับ ลงจอดบนถนนหลวงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมจังหวัด อ่า ไม่ใช่จังหวัด อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาแบบใกล้ๆก่อนนะครับ มาดูกัน นี่คืออำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ ดูกันคร่าวๆนะครับ เป็นอำเภอที่ใหญ่มากนะครับ มีความเจริญทางด้านหลายๆอย่างนะครับ หลายๆอย่าง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ ผมพาทุกท่านบินผ่านตัวอำเภอเลยนะครับนะ เห็นไหมครับ นี่ มีเหมือนเป็นทางรถไฟด้วยนะ ชุมทางรถไฟอำเภอหาดใหญ่นะครับ มีสนามบิน มีเซ็นทรัลนะครับ หาดใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองไปตามหานะครับว่าถนนเส้นนั้นอยู่ตรงไหนนะครับผม โอเค เราเจออำเภอหาดใหญ่แล้ว เราไปหาถนนเส้นนั้นกันนะครับ โอเคครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกัปตันเดียในการทำภารกิจครั้งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกัปตันเดียจะพาทุกท่านเอาเครื่องบิน Gripen นะครับ ลง ถนน หลวงแบบจำลองนะครับ ผ่านโปรแกรม Microsoft Flight Simulator นะครับ แดดสองตานิดหน่อย ใช่เส้นนี้ไหมนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องเลี้ยวขวาออกไปนิดนึง เดี๋ยว ต้องตีโค้งก่อน มันจะได้แบบเห็นถนนชัดเจนนะครับ อ่ะโอเคครับ เลี้ยวไปเลยครับ ชื่อ อ่ะน่าจะเส้นข้างหน้านี่แหละครับ แต่ว่าแดดส่องตา ขอไปลงฝั่งโน้นแล้วกันนะครับ กระจกนี่มันปรับได้ไหมเนี่ย แดดส่องตา โอเค ปรับได้ละ นี่นะครับ น่าจะเส้นนี้นะครับ ตรง ข้างล่าง นะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โล่งๆ ฝั่งขวามือเรานี่เองนะครับ อ่ะ โอเคครับ แต่ว่ามันต้นไม้เยอะมากเลยอ่ะ มันจะลงได้ไหม ต้นไม้เยอะนะครับ น่าจะลงไม่ได้ นี่นะครับ ในโปรแกรมมันต้นไม้เยอะนะครับนะ เห็นไหมครับ ที่จริงเราต้องลงตรงนี้นะครับ แต่ต้นไม้มันติดถนนมาก ไม่น่าจะลงได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลงอีกจุดหนึ่ง ครับ จุดที่ผมผ่านมาเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่ได้ มันไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ถนนมันไม่โล่งนะ เดี๋ยวผมขอลงจุดเมื่อกี้แล้วกันนะครับ จุดที่มันไม่มีต้นไม้ โอเคนะครับ น่าจะพอที่จะเห็นแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงให้ทุกท่านดูเลยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในถนนเส้นเดียวกันนี่แหละ สี่ อ่า สี่สองแปดเจ็ด เหมือนกันนะครับ สี่สองแปดเจ็ด เหมือนกัน แต่ก็ อาจจะยากนิดนึงนะครับ อาจจะยากเพราะว่ามันไม่โล่งเห็นไหมครับ มันในโปรแกรมจำลองมันมีต้นไม้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมขอลงอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับผม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกัปตันเดียในครั้งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลอง landing แล้วนะครับผม ถ้าท่านใดชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืม donate ให้กับกัปตันเดียนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุน ช่องในการทำช่องในครั้งต่อไปนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ในแนวนี้มาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ได้ดูในมุมมองของนักบิน Flight Simulator นะครับ ในมุมที่แบบ อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ กัปตันเดียเองก็ครั้งแรกนะครับ ที่ จะมาทำตามภารกิจของ นักบินไทยนะครับ ในการ landing ในครั้งนี้ก็ขอชื่นชม กองทัพอากาศนะครับ ที่ ทำภารกิจได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ถือว่าเป็นการยกระดับกองทัพไทยนะครับ ที่กัมพูชาไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนเรา ครับ มีความภาคภูมิใจ กับ ภารกิจครั้งนี้ด้วยนะครับผม เนี่ยถ้าลงสนามบินหาดใหญ่นี่คงจะง่ายๆโมโมนะครับ แต่อันนี้เราจะไปลงถนนหลวงนะครับผม ในกรณีที่สนามบินหลักไม่สามารถที่จะลงได้นะครับ เราสามารถเลือกใช้ ถนนหลวงนะครับ เพื่อเป็น จุดสำรองนะครับ ในการ ลงจอดได้เลยนะครับ โอเคครับ กางแฟบอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม มันไม่โล่งมากพอนะครับ คือ หมายถึงว่าในโปรแกรมจำลองอ่ะ เขาไม่ได้มาถางต้นไม้ให้เหมือนกับ ของจริงนะ ของจริงเขาจะถางต้นไม้ อะไรให้เรียบร้อยนะครับ มันก็เลยโล่ง มันก็เลยมีพื้นที่มากพอ ครับ แต่กรณีนี้คือ คือโปรแกรมจำลองมันไม่ได้ถางต้นไม้ให้เรานะ มันเอามาแบบชิดเลย ชิดรันเวย์เลย เอาละครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ชึบชึบมีต้นไม้เยอะ <laughs> ต้นไม้เยอะเกินนะครับ เดี๋ยวลอง เห็นครับ เห็นไหมครับ คือมันต้นไม้เยอะเกินแล้วมันก็เลยแบบ น่าจะลงไม่ได้ เนี่ยนะครับ เขาลงไปเนี่ยมีโอกาสชนต้นไม้แน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดู อันนี้ก็ สี่สองแปดเจ็ด เหมือนกัน เมื่อกี้ลงไปแล้ว แต่ว่ามันเด้งขึ้นมานะครับ อ่ะ ไม่ ไม่รู้ว่าผมจะหลบต้นไม้ได้ไหม พยายามเอาเครื่องบินให้อยู่กลางรันเวย์ที่สุดนะครับ แตะแล้วนะ แต่ว่าพื้นถนนมันไม่ตก พื้นถนนมันเป็นเนินนะครับ มันก็เลยกระเด้งขึ้นมานิดนึง อ่ะ โอเคครับ ลงได้แล้ว เอาล้อลง อ่า โอเคครับ เรียบร้อยครับ เบรก เบรก <laughs> มีรถด้วย โอเคนะครับ ลงบน สี่สองแปดเจ็ด เรียบร้อยครับผม ตรงจุดที่ผม mark มาเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ระหว่างจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ ก็ landing อย่างปลอดภัยนะครับ บนถนนหลวง สี่สองแปดเจ็ด นะครับ นี่นะครับ เลี้ยวได้ไหมอ่า เลี้ยวได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเอารถจะชนเครื่องบิน รถจะชนเครื่องบินสิ อ่า เลี้ยวได้นะครับ ถนนถือว่ามีความกว้างพอสมควรนะครับ แต่ขอติโปรแกรม Microsoft นิดนึงนะครับ ก็คือต้นไม้มันชิดถนนเกินไป ก็เลยไม่สามารถที่จะลงได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ก็ลงได้นะครับ อันนี้ครั้งแรกเลยนะ ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับนะ ไม่ได้ซ้อมมาก่อนเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับสำหรับภารกิจนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปจอดที่หาดสนามบินหาดใหญ่ใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับ สมมติว่าเติมน้ำมันติดอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูว่า take off จากสนามบินชั่วคราวของเราได้ไหมนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ล้อ เก็บล้อครับ ดูนะครับ มีแต่ต้นไม้นะ เมื่อกี้นะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะบินไปที่สนามบินหาดใหญ่ครับ เพื่อทำการ landing มาดูกันว่าจะทำได้ไหมนะครับผม ซึ่งลงแน่นอนว่าลงถ้าลงสนามบินเนี่ย มันไม่มีความยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้มีอะไรมาให้ ไม่มีต้นไม้ไม่ได้มีอะไรมาให้แบบบดบังสายตานะครับ เมื่อกี้คือเราจะต้องเลี้ยงเครื่องบินให้อยู่กลางรันเวย์มากที่สุดนะครับ มันก็เลยทำให้มันมีความยาก โอเคนะครับ สนามบินหาดใหญ่อยู่ฝั่งทางซ้าย แต่ความเร็วยังไม่ได้นะครับ ต้องลดความเร็วนิดนึง หักซ้ายขวาเพื่อลดความเร็ว จากนั้นก็เอาล้อลงครับ โอเคครับ มาดูกันว่าผมจะลงได้ไหมนะครับ นี่คือสนามบินหาดใหญ่นะครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel กัปตันเดียด้วยนะครับ วันนี้มาทำภารกิจที่ยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็เรามาไกลมากนะครับ จากสุราษฎร์มาหาดใหญ่ มาสงขลานะครับ ก็ สองร้อย กว่ากิโลนะครับ เพื่อมา landing บนถนน สี่สองแปดเจ็ด นะครับ ให้ทุกท่านได้รับชม ตอนนี้เรากำลังจะลงจอดที่สนามบินหาดใหญ่นะครับผม นี่นะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ ถ้าลงถ้าลงบน รันเวย์นะครับ เพราะว่ามันก็ ไม่มีต้นไม้มาให้เราได้กังวลนะครับ อ๋อ <laughs> ไม่ยากแต่ แต่ลงแบบตีลังกามัวแต่พูดนะครับ โอเคครับ เบรกครับ นี่นะครับผม ลงจอดอย่างปลอดภัย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้channel กัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็โดเนทมาให้ผมด้วยนะครับ